โอ้ยกล้องก็บ่ดีกันบัดนี้ ขาตั้งกล้องก็หัก ผู้ใดได้ยินก็ซื้อมาให้ใหม่แน่ เฮ้ย คนก็ห้างกล้องก็ห้าง <laughs> มันเริ่มแล้วไปเดี๋ยวนี้ <coughs> จากนาทีแล้วเนาะนี่ แปดนาฬิกายี่สิบสองนาที กล้องมันก็สิดิ้นโน้มน้ำโน้มน้ำเนี่ยขากล้องหักมาเนี่ย มื้ออื่นมีกิจกรรมจิตอาสาอยู่วัดป่าศรีแสงธรรม มีเป็นการพัฒนา พื้นที่โคกหนองนาสิมีการปรับ ตกแต่ง พื้นที่ปลูก คล้องใส่ไก่ แต่งคล้องใส่ไก่แล้วก็ปลูกต้นกล้วยเข้าไปน้ำปลูก ปลาหาระดับใส่เข้าไปน้ำปลูกต้นกล้วยปลูกพืชผักสมุนไพรเข้าไปน้ำ ในแต่ละแปลงแต่ละพื้นที่ ที่ปลูกเข้าไปแล้วก็มันเป็นบ่อนขยายพันธุ์น้ำ ผู้อื่นบ่มีก็เขาเจ้าสิได้ขยาย มาเอาเฮาเอาพันธุ์เอาแนวไปน้ำ พวกขิงข่าตะไคร้พวกสมุนไพรพวกนั้นพวกนี้เข้าไป หรือว่ามีการจัด เฮ็ดปุ๋ยหมักบ่พริกกองกับ มือนี่ ก็ได้ปุ๋ยได้ผัก ผักตบผักอาแหนบ่จอกจอกได้จอก มาตั้งแต่เสียเสียง น้ำยืนบุตรพ้นขนมาให้สามรถพ่วงก็ประมาณ ร้อยตันจังว่าสิ หาขี้งัวมาใส่ จักสามสิบตันบนบ่หนึ่งในสามหนึ่งในสี่หนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสี่ก็มันได้ประมาณ ยี่สิบห้าตันนี่แหละขอเข้าเจ้ามามาเฮ็ดอีก มาเฮ็ดใส่ปุ๋ยเตรียมใส่ปุ๋ยบ่แม่นปลูกซื่อๆปลูกให้มันตายปลูกบ่บำรุงรักษาปลูกบ่ดูแลรักษา ภายในวัดภายในแปลงนาก็มีการ ย้ายน้ำ จัดระบบน้ำจัดระบบสูบน้ำจัดระบบปั๊มน้ำสุดพญาแรงลงหนองก็ย้ายเข้าไปสิบห้าไร่ได้สบายสบาย กลุ่มใดอยู่กลุ่มปลูกป่ากลุ่มใดอยู่กลุ่มรักดินกลุ่มใดอยู่กลุ่ม ออกแบบนั่นเสร็จแล้วไปเบิ่งพักกันเบิ่งพักกันเฮ็ดกิจกรรม กิจกรรมจิตอาสากิจกรรมเพื่อสาธารณะกิจกรรมเพื่อทาน มันต้องเน้นไปทางทานไปไปทางเสียสละ ขั้นอัน บ่เสียสละแล้วมันก็อยู่ยากอยู่ยากอยู่ ลำบากผู้อื่นก็กัด รับแต่ของอัน บ่ดีนำเฮาตัวของดีๆเห็นแก่ตัวอักไว้กักไว้ของบ่ดีสิให้หมู่ไปซั่นตัว อันนี้เฮาบ่เป็นจังซั่นเฮาหาแต่ของดีๆออกไปเฮ็ดสิ่งดีๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้แก่สังคมให้แก่ประเทศชาติให้แก่บ้านเมืองให้แก่ประเทศชาติเจ้าของ นี่มันก็เป็นหนึ่งในการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติทาน ทานละไมศีลละไม ภาวนาละไมอย่างก็ว่าไปติ การบำเพ็ญบุญโดยการทานการเสียสละการเสียสละแรงกายเสียสละแรงใจเสียสละเวลาเสียสละ อ่า เวลาไปเลาะไปเล่นไปเลาะหาผู้บ่าวบ้านนั่นบ้านนี้ไปเลาะ ไปเที่ยวไปหากินเหล้าเมายาอยู่หันอยู่นี่บ่อึดอ่ะเอิ้นว่าเป็นกิจกรรมที่ เป็นกุศโลบายที่ในหลวงเพิ่นรัชกาลที่สิบเพิ่น เฮ็ดออกมาบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเพิ่นจัดกิจกรรมจิตอาสาขึ้นมาเพื่อสิให้คนเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ดกิจกรรมดีๆเฮ็ดสิ่งดีๆเพื่อสังคม เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้เพื่อสังคมเฮ็ดแนวดีๆเพื่อบ้านเพื่อเมืองต่างคนต่างเฮ็ดดี มีคนอยู่เจ็ดสิบล้านคนเฮ็ดดีผู้ละอย่างก็ได้เจ็ด มื้อละเจ็ดสิบล้านอย่างเอาตัว เดือนหนึ่งก็สิได้ จักอย่างละบาทนี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็สิได้สองร้อยล้านความดีเฮ็ดดีไปตามกำลังเจ้าของปีหนึ่งก็สิได้หลายปานใดเห็นตัว สองพันกว่า สามพันกว่า สองพัน กว่าความดีเหมือนตัว แนวมันอันเกิดขึ้นดีๆแนวมันนี่เกิดขึ้นดีๆสิ่งดีๆพวกนี้เกิดขึ้นกัน ไปไสมันก็อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละอยู่บ้านอยู่ซองเจ้าของนี่คันคนคิดดีทำดีพูดดีทำดี มันบ่เอื้อแต่แนวที่ดีแนวอันสิเฮ็ดอาจจะว่าเพิ่นเฮ็ดกุศโลบายขึ้นมาสร้างให้ประชาชนทำความดีเฮ็ดจิตอาสาเฮ็ดเรื่องราวมองหันมองนี่หาลางคนก็มาด้วยถือว่าได้จิตอาสาละด้วยตำแหน่งหน้าที่แต่ว่าก็พอมาเฮ็ดแล้วก็เป็นดีคือกันเป็นดีเป็นบวกเข้าไปดีบวกเข้าไปเพิ่มบวกเข้าไปหาลางคนก็มีจิตใจจิตอาสาเอออยากมาเฮ็ดอยากไปพัฒนามองหันมองนี่เอออันนี้ก็ใครเนี่ยดีขึ้นไปอีกได้กำลังสองขึ้นไปอีกพวกถือบังคับมากก็ได้ ได้หน่อยได้หน่อยบ่ได้หาลางคนบ่เต็มใจคนด่าไปนำก็ แหงก็ตกไปน่ะ ใจมันบ่ได้ใจมันบ่พร้อมใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใจมันบ่อยากเฮ็ดความดีแต่ว่าถือเขาฝืนมากก็มีอ่าตามนิทานชาดกเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็บ่อึด เข้าไปอ่านเข้าไปศึกษาเบิ่งแนวใดมันสิเป็นสิ่งดีๆนี่ให้แก่เจ้าของ นอกจากกิจกรรมจิตอาสาแล้วก็มีกิจกรรมฝากมาเรื่องของการประกวดประกวด ช่วงอ่า ปิดเทอมนี่บ่ ประกวดเฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอขึ้นมาที่ล่ะร้องเพลงต้นกล้าแห่งความดีไหม อิหยังก่อน ต้นกล้าที่เพลงที่เฮาร้องอยู่ซุมื้อซุเว้นน่ะแหมเพลงที่เปิดอยู่ซุมื้อ ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์น่ะแหมเสียสละแบ่งปัน กตัญญูสามัคคีน่ะเอาไปจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกันย่างกี่ไร่ ชั้นหนึ่งให้มันมีจักสองทีมบ่ทีมหนึ่งก็ ร้องสี่คน มันมีเพียงฝึกร้องอยู่เขาเจ้าจะหันอัดเป็นคลิปเป็นเสียงใส่เข้าไป เฮ็ดดีๆเข้าไปเขาเจ้ามีรางวัลให้ รางวัลที่หนึ่งก็สิให้จากพันสองพันรางวัลที่สองก็สิให้ พันหนึ่งรางวัลที่สามก็สิห้าร้อยหรือสิว่าไป อันนี้ตั้งรางวัลให้ผู้ใดทีมใดที่สิชนะ เอามาประกวดวงแล้วก็โพสต์ลงไปในอัน YouTube ผู้ใดสิวิวหลายผู้ใดได้ซ้ำดีซ่าเอาไปเลย ว่าไปตัว ครูก็ไปจัดการสอนการเปิดคลิปเปิดอันนั้นอันนี้เฮ็ดเป็นยูทูบเบอร์ทูบแป้เข้าไปที่หม่องมันเปิดรับรายได้อย่างสั้นจังซี่มันก็สิกลายเป็นการสร้างรายได้ ให้ครูประจำชั้นสอนวิธีการสร้างรายได้คือสร้างอันนั้นนี่เฮ็ดจังใดครูประจำชั้นก็ต้องรู้จักคือกันเฮ็ดเปิดช่องของเจ้าของ ช่อง YouTube จังใดเฮ็ดจังใดกันอัพขึ้นไปจังซั่นก็ได้คือกันนี่ก็ดีคือกันแนวนี่ก็เอาหมู่มาโหวตแต่ตัวบัดนี้ เอาไปโพสต์เข้าไปในหน้าเพจของโรงเรียนแต่ตัวผู้ใดเสียงดีๆเนี่ยสี่คนจับกลุ่มกัน แยกสั้นคะสั้นก็ได้เป็นกลุ่มอิสระก็ได้ไผสิมาก็ได้ ไผ ร้องก็ได้มีห้องอัดห้องเสียงเจ้าของก็เฮ็ดมันคักๆโลดใส่กันกัน ไผสิดีกว่ากันโลดเอาสุดความสามารถบ่จำกัดเทคโนโลยีโลดผู้ใดเก่งผู้ใดดี ผู้ใดสิได้ยอดกดไลค์กดวิวหลายกว่ากันเอ่อยอดไลค์ใน Facebook ถูกใจโพสต์ขึ้นตึกเพจ หน้าเพจโรงเรียนแล้วผู้ใดสิได้ยอดไลค์ยอดแชร์เออแม่ก็บ่ได้นอนน่ะข้าตั้งแต่แชร์ให้ลูกยันแต่ลูกบ่ได้หลายคะแนนก็มีเด้ <laughs> แม่นบ่สู นั่นล่ะ ประกวดกันมื้อใดเขาเจ้าสินี่สิให้ครูประกาศให้ว่าสิ ประกวดกันมื้อใดสุดท้ายมื้อใด เอ่อเป็นกิจกรรมของ ชมรมดนตรีศิลปะกิจกรรมของสังคมไปซะตัว ปลูกฝังคุณงามความดีปลูกฝังสื่อสารผ่านเสียงดนตรีผ่านเพลงเข้าไปอันนี้ก็ปวดกวดกัน ย่านแต่ลูกบ่ได้หลายก็แซ่ให้แน่แซ่ให้แน่อยู่หั่นน่ะจักส่งไปใส่ต่อสั่นต่อสี่ แซ่ไปนำอยู่ในเพจนำอยู่ในยอดไลค์ยอดวิวนำบ่แม่นไลค์ซื่อๆแสดงว่าเขาบ่เปิดเบิ่งก็มีเด้ เขาต้องเขาเปิดเบิ่ง เบิ่งอยู่ในอัน YouTube ใช้เวลาเปิดจักนาทีก็มีตัวมันสิบอกอยู่ว่าเขาเบิ่งจักนาทีเขาเบิ่งจบบ่ก็มีทางเดียวเปิดซื่อๆเบิ่งบ่จบก็มี ก็ได้ประกวดกันหลายอย่างนับกันหลายอย่างเดี๋ยวสิให้ครูออกเกณฑ์การ ชนะกันประกวดกันแนวใดมันสิชนะมันสิได้ เอาเป็นสีเป็นสันขึ้นไปอีกอันนี้ก็เป็นการใช้การจัดการเรียนการสอนในยุคดิจิตอลใส่สื่อการเรียนการสอนใส่กิจกรรมสร้างแรงจูงใจสร้างนั่นสร้างนี่เฮ็ดเข้าไป อีหยังโบคือหัวคันว่าแม่บ่ได้หลับได้นอนแม่ผู้ใดบ่ได้หลับบ่ได้นอน <laughs> ครูทั้งไหนบ่ได้รับได้นอนแต่ก็มีที่ยันแต่ลูกศิษย์เพิ่นบ่ได้หลายติ แชร์กันเข้าไป อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเฮ็ดให้มันได้หลายๆจับกลุ่มกันหลายๆแสดงออกแสดงออกทางดิจิตอลทางสื่อออนไลน์จังซี่ก็ได้อยู่ดอกเฮ็ดแนวดีๆบ่มีผู้ใดว่าดอกคันเฮ็ดแนวบ่ดีก็มีผู้ว่ามีผู้โจมตีมีผู้นั้นผู้นี้อ่าสื่อมันไว้แต่เฮาก็เฮ็ดสิ่งดีๆประกวดสร้างสรรค์เฮ็ดงานสร้างสรรค์แข่งกันแนวนั้นแนวนี้ เบิ่งแนวใดบัดเบิ่งเรื่องของลิขสิทธิ์นำแนวใดมันละเมิดลิขสิทธิ์เขาบ่จังซั่นสิอันเบิ่งอันนี้เพลงนี้รู้สึกว่าเขาบ่ได้มีลิขสิทธิ์เขาเจ้าปล่อยให้เล่นเลยให้ร้องเลยบ่ได้นำไปเพื่อการค้าการขายเฮ็ดมาแข่งมาประกวดกันซื่อๆเอามาเปิดอยู่ในโรงเรียนในสถานศึกษาเฮาก็ซุมื้อก็ได้อยู่แล้วกับเรื่องของต้นกล้าแห่งความดี คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินสื่อเพลงเดี๋ยวสิผู้โพสต์ต้นเสียงให้ไปต้นเพลงเข้าไปร้องถือบ่ร้องบ่ถือบ่จังหวะถือบ่ประกวดกันแข่งกันจับกลุ่มกันให้มันได้ หารางวัลมาให้ผู้นั้นผู้นี้อาจสิให้รางวัลแนวนั้นแนวนี้นี่แหละแนวมันเป็นอันสิ่งสร้างสรรค์ นอกจากสิเฮ็ดความดีไปแล้วก็มีกิจกรรมทำความดีเติมไปนำเนี่ยเอาเมื่อนี่ก็สิบอกไปหลายอย่างมื้ออื่นก็จะลืม เรื่องของจิตอาสาจัดกิจกรรมจัดอิหยังว่ากันไป มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จะขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกตัวหน้ากันเถิด